สวัสดีค่ะ ลูกแก้วค่ะ เที่ยววิถีไทยวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่ปทุมธานีนี่เอง ใช้เวลาเดินทางนะคะ เพียงไม่กี่นาทีจากกรุงเทพ คุณผู้ชมก็จะได้พบกับพิพิธภัณฑ์เกษตรค่ะ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตเพียงแห่งเดียวในเมืองไทย ที่จัดแสดงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการเกษตรค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ที่นี่ก็ยังให้ความรู้เรื่องภูมิปัญญาไทย และนวัตกรรมเกษตรเศรษฐกิจพอเพียง โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง ๆ อีกด้วยนะคะ พิพิธภัณฑ์เกษตรแห่งนี้เน้นการเรียนรู้แบบมีชีวิตที่สัมผัสและจับต้องได้ พร้อมกับความสนุกสนาน ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม ทุ่งนาเขียวขจีบนพื้นที่กว่า ห้าร้อย ไร่ เราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมกันบ้าง แต่ก่อนอื่นท่านผู้อำนวยการสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คุณจารุรัตน์จงพุทธิสิริมีคำตอบให้คุณผู้ชมค่ะ
พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ <coughs> สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าแล้วนะคะ สิบกว่าปีผ่านมาแล้ว โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ สร้างขึ้นเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวาระที่ท่านทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีนะคะ แล้วก็มาปรับปรุงครั้งใหญ่กันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ในเปลี่ยนองค์กรมาบริหารเป็นในรูปแบบขององค์การมหาชนนะคะ ในในคอนเซปต์ของการพัฒนาพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะทำให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตนะคะ ก็คือมีเรื่องราวของพระอัจฉริยภาพของในหลวง มีเรื่องของภูมิปัญญา และก็นวัตกรรมเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนและภาคการเกษตรนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบที่ต่างจากพิพิธภัณฑ์ทั่วไปนะคะ ที่เป็นการเก็บของเก่าหรือวัตถุล้ำค่านะ แต่ที่นี่ก็จะเป็นเน้นเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตนะ จัดแสดงที่ให้คนเห็นของจริงสัมผัสได้ในหลากหลายมิติค่ะ ตอนนี้เราเปิดให้เข้าชมแบ่งออกเป็น สาม พิพิธภัณฑ์นะคะ ก็คือในพิพิธภัณฑ์แรกเลยเราเน้นเรื่องของ เอ่อ เกษตรเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งประยุกต์ทฤษฎีใหม่ของในหลวงมาประยุกต์ใช้นะคะเราทำโครงการพื้นที่ที่เราเรียกว่าหนึ่งไร่หนึ่งแสนนะคะเราจัดพื้นที่ออกเป็นเก้าแปลงนะแปลงละหนึ่งไร่และรับสมัครคนเข้ามาเรียนรู้ซึ่งบรรยากาศตรงนี้ก็จะเหมือนบ้านนอกเป็นชนบทที่เราจะเห็นภาพของวิถีชีวิตวิถีเกษตรการทำนาปลูกข้าวเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็มีคนที่อยู่ในแปลงจริงๆนะคะอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนนวัตกรรมเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงนะคะอันนี้ก็จะใกล้เมืองเข้ามาอีกหน่อยนะคะก็จะให้เห็นว่าคนเมืองทำเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงได้ยังไงก็จะมีเรื่องของการปลูกผักบนดาดฟ้าปลูกผักบนพื้นปูนปลูกข้าวบนบ่อซีเมนต์นะแล้วก็เรื่องของการทำนาโยนกล้าเรื่องของนวัตกรรมพลังงานแล้วก็เรื่องของบ้านดินนะคะอันนี้ก็จะเห็นของจริงอยู่ในแปลงพอพอดูสอง พิพิธภัณฑ์นี้แล้วสิ่งที่พลาดไม่ได้ต้องเข้ามาในอาคาร เรามีนิทรรศการในอาคารที่ทันสมัยนะคะแล้วก็ใช้นวัตกรรมใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เลยมีภาพยนตร์สามมิติ นะแอนิเมชันที่ให้ชมนะคะมีระบบการฉายด้วยระบบโฮโลแกรมนะคะซึ่งเนื้อหาในอาคารห้านี้ก็จะประกอบด้วย เรื่องราวของพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะซึ่งเราเรียกพิพิธภัณฑ์นี้ว่าพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเรานะ อันนี้เหมาะมากที่จะพาลูกหลานมาตามรอยการทำความดีของแผ่นดินของจากในหลวงของเรานะคะก็จะได้เรียนรู้เรื่องนิทรรศการต่างๆในอาคารนะก็จะเป็นสามนิทรรศการสามพิพิธภัณฑ์นะคะ จากสามพิพิธภัณฑ์แล้วเรายังมีกิจกรรมที่ต่อเนื่องนะคะคือเหมาะที่จะเป็นที่ท่องเที่ยวสำหรับคนในเมืองคนปริมณฑลที่จะมาเที่ยวเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนเราจะมีกิจกรรมตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็จะเป็นตลาดนัดความรู้ก็คือมีการถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของคนที่จะอยากทำเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของการ ทำกิจกรรมเรื่องของ การที่จะเอาไปลดรายจ่ายเช่นการปลูกผักการทำน้ำสมุนไพรการแปรรูปการเรื่องการทำนาการปลูกผักเรื่องการเกษตรความรู้เรื่องเกษตรพื้นฐานนะแล้วก็มาเลือกซื้อสินค้าคุณภาพจากเครือข่ายพิพิธภัณฑ์นะก็มีสินค้าตั้งแต่ข้าวปลาอาหารต้นไม้พันไม้ต่างๆนะก็จะมีจำหน่ายกันส่วนเสาร์อาทิตย์ที่สอง สาม สี่แล้วก็จะมีกิจกรรมเรียกครอบครัวสุขสันต์นะก็คือสามารถพาครอบครัวพาปู่ย่าตายายมาย้อนยุคมา คิดถึงอดีตนะคะดูวิถีเกษตรนะคะพาลูกหลานมาตามรอยในหลวงนะคะซึ่งทำความดีเพื่อแผ่นดินนะคะก็ซึ่งสามารถมาเรียนรู้ได้ทุกเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็ถ้าถ้าอยากจะพักค้างคืนเรามีที่พักที่ อยู่ในพื้นที่ แปลงนาเลยนะคะให้พักในบรรยากาศสบายๆนะคะก็สามารถมาเรียนรู้แล้วก็เข้าพักอยู่ได้ด้วยค่ะ สำหรับนักเรียนนักศึกษาและก็เกษตรกรนะคะเรามีหลักสูตรเรียนรู้และก็ฝึกปฏิบัตินะคะก็สามารถมาเรียนรู้เรื่องของพระอาชีพภาพในหลวงแล้วก็ลงมือปฏิบัติในเรื่องของการเกษตรเช่นการดำนาการโยนกล้าการเพาะเห็ดหรือการปลูกพืชผักหรือการทำปุ๋ย เป็นเรื่องของการเกษตรพื้นฐานนะคะก็สามารถมาเรียนรู้ได้มีหลักสูตรสามชั่วโมงหกชั่วโมงหรือจะมาจัดเป็นค่ายนะคะพักค้างคืนหนึ่งคืนสองวัน สองคืนสามวันนะคะคราวนี้ก็จัดให้สำหรับโรงเรียนและก็ เกษตรกรที่มาเรียนรู้กันได้นะคะ พิพิธภัณฑ์เราเปิด เก้าโมงครึ่งนะคะปิดบ่ายสามโมงครึ่งนะเปิด วันอังคารถึงวัน อาทิตย์นะคะหยุดวันจันทร์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะค่าเข้าชมนะคะก็จะเป็นสำหรับเด็กนะคะสามสิบบาทผู้ใหญ่ห้าสิบบาทค่ะในช่วงนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงนะคะที่จะครบวาระห้าธันวาเนี่ยเรา งดเก็บค่าเข้าชมจนถึงเดือนธันวานะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราจะเก็บค่าเข้าชมตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นไปนะถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะก็ต้องมาเที่ยวชมช่วงนี้นะคะเพราะเรายังงดเก็บค่าเข้าชมนะคะที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์เรานะคะก็จะอยู่ที่ตรงข้ามโรงพยาบาลนวนครนะคะปทุมธานีถ้าลงทางด่วนมหาลัยธรรมศาสตร์นะก็ตรงมาเลยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลยตลาดไทยแล้วก็ถึงโรงพยาบาลนวนครแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาก็จะพบพิพิธภัณฑ์ของเราค่ะ ผู้ที่สนใจจะมาเที่ยวนะคะก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า สอง สอง หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม นะคะก็ที่เว็บไซต์ wisdom king dot or dot th นะคะหรือที่ Facebook แฟนคลับพิพิธภัณฑ์เกษตรนะคะ
ก็ทราบกันไปแล้วนะคะว่าพิพิธภัณฑ์เกษตรแห่งนี้แบ่งเป็นกี่ส่วน และประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ ลูกแก้วก็จะพาไปดูส่วนแรกของพิพิธภัณฑ์กันค่ะ